สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีได้พาทุกท่านมาชมนะครับ Ducati Diavel นะครับ facelift รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเป็นตัวท็อปนะฮะ มาพร้อมกับล้อแต่งหน้าหลังนะครับ แล้วก็ท่อ Termignoni แบบ Full System ด้วย ใครหารถรุ่นนี้ชมนี้ปีนี้นะครับ สเปคแบบนี้อยู่ต้องมาชมคันนี้ครับ มา รถคันนี้ครับ เลขไมล์ อ่ะรอชมเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์วิ่งมาเพียงนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้น เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันเนี่ยกุญแจ keyless หนึ่งดอกนะครับ คันนี้ครับต้องบอกว่านี่ครับยังคงเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ ให้ดูหัวโช้คด้านหน้านะครับ สวยครับไม่มีรอยนะฮะประกับ ไฟฟ้าครับตรงสื่อไม่มีเรือนรางนะครับ เห็นไหมครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG นี่ครับปั๊มคลัตช์เดิมนะครับกระปุกน้ำมันเบรกสวยครับ นะครับฝากระปุกไม่มีสีลอกร่อนนะครับ เห็นไหมครับมือเบรกเช่นเดียวกันไม่มีคดไม่มีงอ ประกับคันเร่งตรงสื่อไม่มีเรือนรางเห็นไหมครับรถคันนี้ครับชุดครอบถังต่างๆนี่ wrap สติกเกอร์เป็นลายโครเมียมอ่ะเป็นสีโครเมียมมานะครับเพิ่มความสวยงามนะครับมีสติกเกอร์กันถังมาให้ด้วยเบาะนั่งหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาในส่วนของด้านหน้านะครับอย่างที่บอกคันนี้คือโฉม facelift ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับนี่ นะฮะแล้วก็นะครับ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีรมดำมาสวยงามครับกระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะฮะบังโคลนหน้าเดิมนะครับ wrap สติกเกอร์สีโครเมียมนะครับให้เข้ากับสีตัวรถ ยางหน้าหลังนะครับเบิกใหม่จาก Pirelli Rosso ทรีนะฮะแล้วก็ล้อแต่งหน้าหลังนี่ขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นแค่รอยจริงๆเพราะนี่คือ หมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์หน้าเดิมครับจาก Brembo เอ็ม โฟร์ นะครับชุดหน้าเครื่อง แผงหม้อน้ำด้านบนนะครับ นี่ สวยงามครับไม่มีบุบไม่มียุบ หน้าเครื่องแห้งใสนะครับ หน้าเครื่องแห้งใสรวมถึงนี่ครับตัว ออยด้านล่างนะครับให้ดูกันก่อนเลยนี่ นะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Termignoni แบบ Full System นะครับทั้งใบตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยนะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมไม่มีแตกหักขาเหยียบหลังไม่มีคดไม่มีงอครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ Termignoni แบบ Full System กัน นี่ครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งเป็นยังไง นี่ครับโอ้โหขึ้นเร็วลงเร็ว ท่อนี่ลั่นมากๆ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ โอ้โห มาดูที่ล้อหลังครับนี่ล้อหลังครับขอบล้อไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหแล้วดูยางครับยางด้านหลังนี่เต็มๆนะฮะ ประมาณสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับเพิ่งเบิกใหม่ด้วยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับทะเบียนสวยครับแปดแปดมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเรารับซื้อทั่วประเทศบ้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวมาในส่วนของฝั่งซ้ายคันนี้นะฮะก็ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับขาวใสแบบนี้เลยสวิงอาร์มครับไม่มีรอยครับเห็นไหมครับ อ่าพักเท้าฝั่งซ้ายเดิมคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มนะครับแล้วก็ล้มแปะเลยนะครับแผงหม้อน้ำฝั่งซ้ายครับสวยครับไม่มีรอยบุบรอยยุบด้านข้างนะครับสำหรับแผงหม้อน้ำด้านข้างนี่ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้านะฮะกระบอกช่วงล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยหินเห็นไหมครับ นี่ เอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Ducati Diavel Facelift ปี สองพันสิบหก คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครหารถสเปคนี้ปีแบบนี้อยู่นะฮะต้องมา Thundersuperbike พระรามห้าเท่านั้นนะครับร้านเรารับแลกเทิร์นรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับมาเจอกันที่ร้านนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ